ถ้าคุณอยากรู้ว่าแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กของคุณยังดีอยู่ไหม หรืออยากจะซื้อโน้ตบุ๊กมือสองแต่กลัวได้ตัวที่แบตเสื่อม เรามีขั้นตอนการเช็คสุขภาพแบตเตอรี่เบื้องต้นใน Windows มาฝาก 1. คลิกขวาที่หน้าเดสก์ท็อป 2. เลือกเมนู Open in Terminal 3. ใน Terminal พิมพ์คำสั่ง power cfg space slash battery-report 4. กด Enter แล้วมันจะสร้างไฟล์ battery-report.html เพื่อรายงานสถานะแบตเตอรี่ 5. ดับเบิลคลิกไฟล์นั้นที่หน้าเดสก์ท็อปเพื่อเปิดดูในเว็บเบราว์เซอร์ การเช็คอัตราเสื่อมของแบตเตอรี่ทำได้โดยเทียบความจุดั้งเดิมจากโรงงานหรือ Design Capacity กับความจุปัจจุบันหรือ Full Charge Capacity ในตัวอย่างจะเห็นว่าความจุปัจจุบันคือ 73,690 มิลลิวัตต์ชั่วโมง แต่ความจุดั้งเดิมคือ 91,200 แปลว่าความจุเมื่อชาร์จเต็มในปัจจุบันเท่ากับประมาณ 80%ของความจุดั้งเดิม ส่วนใหญ่ถ้าความจุเกิน 75%ถือว่าแบตเตอรี่ยังสภาพดีไม่เก่ามาก แต่ถ้าต่ำกว่า 50%ก็น่าจะเก่าแล้ว ใช้ต่ออีกไม่ถึงปีก็คงเสื่อม